วิธีเก็บขากางเกงเข้า แปด นิ้ว คลิปนี้เป็นการตอบคำถามนักเรียนในคอร์สนะคะ เดี๋ยวอันจะขึ้นรูปให้ดูเนาะว่าหน้าตาของกางเกงค่ะเป็นแบบไหน อันนี้ก็จะเป็นภาพที่นักเรียนส่งมาให้ดูนะคะ โจทย์ที่ได้รับค่ะก็คือ ลูกค้าเนี่ยต้องการเก็บขาเข้านะคะ คือของเดิมเนี่ยนักเรียนค่ะวัดออกมานะคะ รอบปลายขาเนี่ยอยู่ที่ ยี่สิบหก นิ้วนะคะ แล้วลูกค้าเนี่ยต้องการเก็บขาให้เหลืออยู่ที่ สิบแปด นิ้วค่ะวิธีการก็คือให้เรานะคะ เอา ยี่สิบหก ค่ะ ลบ สิบแปด นะคะ ก็จะเหลืออยู่ที่ แปด นิ้วนะคะ อ่ะ และต่อจากนั้นค่ะ ให้เราเอา แปด นะคะ มาหาร สี่ สี่ ตรงนี้ค่ะ มันมาจากกางเกงเนี่ย มันจะมีอยู่ทั้งหมด สอง ชิ้นใช่ไหมคะ แพทเทิร์นชิ้นหน้า แล้วก็ชิ้นหลังใช่ไหมคะ หมายเลขสี่นะคะ มันก็มาจากฝั่งด้านหน้าเนี่ย หนึ่ง ใช่ไหมคะ ฝั่งด้านหลัง หนึ่ง ใช่ไหมคะ ฝั่งด้านหน้า หนึ่ง ฝั่งด้านหลัง หนึ่ง ค่ะ รวมแล้วเนี่ยก็คือจะเป็น สี่ เห็นไหมคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ เนี่ยค่ะ คือที่มาของตัวเลขนี้นะ พอหาร สี่ แล้วค่ะ ก็จะได้อยู่ที่เราจะต้องเก็บเข้านะคะ อยู่ที่ฝั่งละ สอง นิ้วเนาะ วัดจากตรงนี้ค่ะ เข้ามาอยู่ที่ สอง นิ้ว ตรงนี้นะคะ อ่ะ เราได้ละ ต่อจากนั้นค่ะ เวลาที่เราจะไล่เส้นนะคะ แนะนำว่า ไล่ลงมาจากตั้งแต่ช่วงเป้ากางเกงนะคะ ถ้าหากว่าตรงนี้เอ่อมันจะมีรอยเดินเส้นเย็บที่อาจจะอาจจะเชื่อมติดกันนะคะ ก็ให้เราค่ะเลาะส่วนนี้ก่อน เลาะออกมาก่อน แล้วก็จากนั้นเดี๋ยวเรานะคะ ก็จะเริ่มต้นนะคะ จากเส้นเนี่ย จากใต้เป้ากางเกงอ่ะ ตรงนี้เลยเนาะ แล้วก็ตรงนี้ค่ะ เราก็ขีดเข้ามาเลย เราจะเก็บเข้าอยู่ที่ สอง นิ้วใช่ไหมคะ วัดจากริมผ้าค่ะเข้ามา แป๊บนึงนะ อันลบนี้ก่อน อ่ะ อย่างนี้ใช่ไหมคะ ก็วัดเข้ามาค่ะอยู่ที่ สอง นิ้ว แต่ก่อนที่เราจะวัดเข้ามาเราก็ต้องเลาะปลายขาออกก่อนเนาะ ไม่ต้องเลาะออกทั้งหมดนะคะ เลาะออกมาแค่เท่าที่เราค่ะจะเก็บเข้านะคะ อ่ะ วัดเข้ามาก่อน สอง นิ้ว ฝั่งนี้ค่ะก็วัดเข้ามา สอง นิ้วนะคะ แล้วก็ต่อจากนั้นค่ะ ก็ไล่จากด้านบนนะคะ คือให้ใช้ไม้บรรทัดตรงค่ะ ขีดมาก่อน ขีดโยงเส้นมาก่อนนะคะ ขีดเป็นเส้นตรงมาก่อนแบบนี้เลย อ่ะ ฝั่งนี้ก็เหมือนกันค่ะ เวลาที่เราจะไล่เนี่ย ไล่ตั้งแต่ส่วนของสะโพกล่างลงมานะคะ มันก็จะอยู่ประมาณเท่านี้ สะโพกล่างนะคะ ก็ไล่ลงมาเลย ถ้าเกิดว่าเราค่ะไล่ตั้งแต่ส่วนของสะโพกด้านบนตรงนี้มันจะมีผลกระทบทำให้สะโพกเล็กลงเนาะ วิธีการก็คือวัดลงมาก่อนค่ะ จากเอวเนี้ยลงมาว่าตำแหน่งสะโพกอยู่ที่เท่าไหร่ ถ้าตามหลักการนะคะ ก็จะอยู่ที่ ยี่สิบ เซนนะคะ วัดจากเอวค่ะลงมาตำแหน่งสะโพก ยี่สิบ เซน ตรงนี้เราจะไม่ยุ่งนะคะ เราจะค่อยๆไหลค่ะ หลังจากที่วัดจากสะโพกให้ต่ำลงมาเนาะเนี่ยค่ะ ไหลลงมาเลยจากเส้นนี้ ขีดเป็นเส้นตรงลงมาก่อนนะคะ แบบนี้ค่ะ พอเราขีดลงมาเป็นเส้นตรงแบบนี้แล้ว ต่อจากนั้นนะคะ เราก็จะใช้ไม้โค้งอันนี้ค่ะ เรียกว่าไม้โค้งสะโพกนะคะ โค้งค่ะ ช่วงวงขา ช่วง ช่วงขาตรงนี้ค่ะ ขาด้านในอ่ะ วัดเข้ามานะคะ เพื่อให้มันตีเส้นโค้งค่ะ เข้ามาหน่อยนึง เพราะว่าปลายขากางเกงจริงอ่ะ มันจะไม่ได้แบบวัดมาแบบ ตรงๆเลยนะคะ มันจะมีความโค้งนิดนึงเนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ มันก็คือจะเป็นเส้นนี้ เส้นด้านใน นี่ค่ะ มันจะได้ออกมาแบบนี้ นี่นะคะ แล้วก็อีกหนึ่งฝั่งค่ะ หลังจากที่เราขีดเส้นมาแล้วเนี่ยก็จะได้แบบนี้ เห็นไหมคะ ทรงขาก็จะสวย ทรงจะไม่เสียด้วย อ่า อันแนะนำแบบนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าเขาเนี่ยต้องการเก็บเข้ามากกว่านี้ อย่างเช่นว่าสมมุติว่าเก็บแล้วเนี่ยค่ะ อ่า มันจะเฉลี่ยนะคะ อยู่ที่ประมาณสัก ห้า นิ้ว สมมุตินะ สมมุติอยู่ที่ ห้า นิ้วในการเก็บอะค่ะ คือให้เราอะเฉลี่ยเอาซ้ายขวาเนาะ ถ้าหากว่าเก็บเข้าเยอะ แนะนำว่าเก็บฝั่งด้านนอกค่ะ ให้มากกว่าด้านใน ถ้าหากสมมุติว่าวัดแล้วเนาะ อยู่ที่ ห้า นิ้วที่เราจะเก็บเข้า แนะนำว่าด้านข้างนะคะ เอาสักสาม ตรงนี้นะคะ สักสาม ฝั่งด้านในค่ะ เอาสักสองก็พอ เพราะขากางเกงด้านในอะ ถ้าเกิดว่าเก็บเข้ามากค่ะ ขากางเกงมันจะโก่ง มันจะเป็นหน้าตาแบบนี้ ถ้าเกิด ถ้าเกิดเก็บเข้ามากนะคะ ขากางเกงมันจะโก่งแบบนี้ มันจะไม่สวย เนี่ยค่ะ ฉะนั้นเนี่ยถ้าหากว่า เฉลี่ยแล้วนะคะ ถ้าเกิดจะเก็บเนี่ยอยู่ที่ ห้า นิ้ว ซ้ายขวานะคะ ก็แนะนำว่าเก็บฝั่งด้านนอกนะคะ สักสาม ฝั่งด้านในสักสองก็พอ แต่ถ้าเนี้ยค่ะ เขาเก็บแค่สองนิ้ว ฝั่งละสองนิ้วก็เฉลี่ยเก็บซ้ายขวาให้เท่ากันเลยเนาะ วิธีการนะคะ มันจะปรับเปลี่ยนไปตาม ตามลักษณะของกางเกง ตามไซส์ที่เราจะเก็บเข้า เราจะไม่ได้แบบเก็บตามแบบนี้เป๊ะนะคะ แต่ว่าตามหลักการก็คือด้านในเนี่ยพยายามอยากเก็บเยอะ แต่ถ้าเกิดว่าเก็บเฉลี่ยกันแล้ว แล้วพอเราวัดลงมาแล้ว ซ้ายขวามันเท่ากันค่ะ กางเกงไม่โก่งก็สามารถเก็บเท่าๆกันได้ แต่ถ้าเกิดว่าเราลองดูแล้วค่ะ เอ่อ วัดจากขาด้านในเนี่ยเข้ามาเนี่ย มันทำให้ดูแล้วขาโก่ง ก็แนะนำว่าเก็บจากด้านข้างตัวเนี้ยให้มากกว่าด้านในนิดนึงเนาะ อย่างตัวเนี้ย ถ้าสมมติว่าเก็บเข้าสองนิ้วใช่ไหมคะ ก็จะอยู่ที่ประมาณเท่านี้ใช่ป่ะ อ่า ถ้าสามนิ้วค่ะ เราก็ไล่มาแบบนี้เลย ทรงจะไม่เสียด้วย เนี่ยค่ะ เห็นไหม ก็จะเป็นแบบนี้ แต่อย่างที่บอกค่ะ ถ้าเกิดว่าเราเก็บเฉลี่ยฝั่งละสามใช่ไหมคะ อ่า ถ้าเป็นเส้นนี้ปุ๊บ มันก็จะเป็นแบบนี้ ขาก็จะโก่งไปอีก ทรงจะไม่สวยนะคะ ฉะนั้นดูตามความเหมาะสมค่ะ เนาะ อันนี้ก็เป็นหลักการแล้วก็เป็นวิธีการนะคะ ลองดูค่ะ